ท่านผู้ชมที่เคารพครับศึกเจ้ามวยไทยคู่ต่อไปนี้เป็นคู่ที่ 3 ฝ่ายแดงทาง กล้องจับอยู่ขณะนี้และลึกถึงครูบาอาจารย์ไหว้ครูอยู่ครับ อิทธิเดช ส.สุคนธ์ทิพย์128 ปอนด์น้ำเงินไหว้ครูเสร็จแล้วครับศรราม ส.อุดมสร 128 ปอนด์เท่ากัน
ขอเรียนเชิญคุณทองภูมิยิ้มพิบูล
คุณทองพูนยิ้มพิบูลครับ
กรรมการบริหารบริษัทบอส
กรรมการบริหารบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเป็นผู้มอบพวงมาลัยครับ
ขึ้นมอบพวงมาลัยเพื่อเกียรตินักมวยทั้งคู่ด้วยครับ
สำหรับประวัติคู่มวยคู่ที่ 3 นะคะ มุมแดงอิทธิเดช ส.สุคนธ์ทิพย์น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 128 ปอนด์ครึ่ง ลดไปครึ่งปอนด์ค่ะ เป็นชาวอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ชกมวยมาทั้งหมด 68 ครั้ง ชนะ 53 ครั้ง แพ้ 13 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะน็อกยก 3 ชิงชัยศักดลุน ที่เวทีราชดำเนิน ปัจจุบันอายุ 18 ปี เป็นมวยประเภทฝีมือ อาวุธที่ถนัดคือเตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายมุมน้ำเงินคือศรราม ส.อุดมสรนะคะ น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 128 ปอนด์ เป็นชาวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น ชกมวยมาทั้งหมด 73 ครั้ง ชนะ 62 ครั้ง แพ้ 10 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นไปแพ้คะแนนก้าวหน้านอสะพานเหล็ก ปัจจุบันอายุ 21 ปี เป็นมวยประเภทไฟเตอร์ อาวุธที่ถนัดก็คือหมัด
มวยคู่นี้เป็นมวยใหญ่ครับกรรมการผู้ห้ามก็ต้องรูปร่างใหญ่โตตามคู่มวย คุณสมยศมงคลเดชครับ สำหรับรางวัลยังเหมือนเดิมครับแอนเดอร์ซินมอบให้ผู้ที่นำศิลปะมวยไทยมาใช้ เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกเขาได้นี่ไปเลยครับ 10,000 บาทเงินสดนะครับ ถ้าใช้จระเข้ฟาดหางก็รับไป 30,000 บาท ชกกันแล้วเกิดบาดแผลแตกแอนเดอร์ซินมอบค่ารักษาพยาบาลเข็มละ
ยกที่ 1ของมวยคู่ที่ 3ฝ่ายแดงอิทธิเดช
500 บาท และถ้าผู้แตกนั้นเป็นฝ่ายชนะคะแนนคู่ต่อสู้ ก็ยังมียันมาอันเป็นยอดเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซลนั้น
ส. สุวรรณทิพย์ ฝ่ายน้ำเงิน ศรราม ส.
มอบรางวัลในฐานะเลือดนักสู้ให้อีก
อุดมสร
10,000 บาทนะครับ นี่ก็เป็นรางวัลพิเศษจากศึกเจ้ามวยไทย ถ้าดูตามประวัติมวยแล้วนะครับ กระดูกมวยนั้นใกล้เคียงกัน 73 กับ 68 นี่ถือว่า ไม่ได้ห่างกันเลย อายุอานามนั้น ฝ่ายน้ำเงิน 21 ฝ่ายแดง 18 ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ อายุขนาดนี้ถือว่าอยู่ในวัยเดียวกันนะครับ สำหรับ พูดถึง เชิงชกแล้ว ทางฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นมวยที่จะเดินครับ มีเชิงชกที่ ดุดันกว่า ฝ่ายแดงเป็นมวยฝีไม้ลายมือแต่ว่าอาวุธนั้น มีหมัด แดงนั้นหมัดซ้ายก็ว่าอย่างนั้นนะครับ เตะซ้าย เรียกว่าซ้ายตลอดซ้ายผ่านตลอด น้ำเงินก็ซ้ายเหมือนกันครับ ส่วนใครจะผ่านตลอดแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราต้องติดตามชมเพราะนี่เป็นการถ่ายทอดสดๆนะครับ กรรมการบนเวทีสมยศมงคลเดช เสาร์สัปดาห์หน้าครับ เชิญท่านได้ ร่วมทำบุญในเทศกาล วันอาสาฬหบูชานะครับและต่อเนื่องกับวันเข้าพรรษา มวยที่เวทีมวยสยามไม่มีการแข่งขันครับ ขยับเบียดไปทีละเล็กทีละน้อยในฐานะที่เป็นมวยเดินแล้วครับ ศรราม ส.อุดมสร คนละซ้ายครับ ฉวัดเฉวียนบริเวณใบหน้าทั้งคู่ดีแต่ว่าทางศรรามนั้นดึงตัวหลบซะก่อน เป็นมวยคนละภาคครับ ขอนแก่นภาคตะวันเฉียงเหนือเพชรบูรณ์ค่อนข้างไปทางเหนือ เมืองมะขามหวาน เมืองเพชรบูรณ์นี่ผลิตนักมวยระดับแชมป์โลกมาแล้ว เป็นแชมป์โลกที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาทรายเขาค้อนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนทีเดียว วางแข้งซ้ายไปที่บริเวณชายโครง ศรรามยังเฉยครับขยับเบิ้ลแข้งซ้ายชกขวาเริ่มแลกหมัดกันแล้วครับ ดูว่าซ้ายใครจะหนักหน่วงกว่ากัน น้ำหนักเท่ากันครับ128 ปอนด์ เป็นมวยหมัดกับมวยเท้าทั้งคู่ หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง
ที่สองครับ ตามข้อมูลนั้นศรรามนั้นถ้าจะเปรียบถึง ประวัติมวยหรือว่าฝีไม้ลายมือแล้วนะครับ
พี่เลี้ยงลงครับ
ค่อนข้างที่จะมีภาษีกว่า และท่านคงติดตาม ชมการชกของศรรามมาแล้วต้องระวังหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายนั้น บอกว่าหนักไม่หนักก็เรียกว่าไม่ใช่พเนินเหล็กเลยนะครับกดโป้งเข้าไปได้ที่ทีเดียว และถ้าน็อกกันได้ไม่ว่าจะใช้อาวุธอะไรก็แล้วแต่ครับ มีเงินสด 5,000 จากน้ำมันเครื่องเอสลูปเอ็กดี3ฝาดำ ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุก และถ้าเป็นการน็อกเร็วในรอบเดือนนี่มีทองคำอีก3 บาทครับ คุณพยาธิปัญญาคงหมู่บ้านนครทองปาวีมอบให้ เป็นทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบางบัวทองและบางใหญ่รับรองว่าน้ำไม่ท่วมครับนี่ครับซ้ายก็ไปแล้วเตะซ้าย แต่ว่าอย่างที่พูดถึงแล้วครับ อิทธิเดชก็หมัดนั้น ถึงจะไม่ใช่เป็นพเนินทุบไปโป้งสนิท <laughs> ถ้าเจอเข้า เต็มๆผมคิดว่าโอกาสที่จะลาลงมีเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่า ทั้งคู่นั้นใครจะมีช่วงชกหรือจังหวะหมัดที่จะดีกว่ากัน อยู่ที่จังหวะก็เหมือนคู่นี้ ตั้งไว้มาเตะขวาก็ไปดังฉาดใหญ่เลย เป็นมวยซ้ายว่าเตะขวาแรงทีเดียว ขยับ วางซ้ายไปขวาดักไว้ ท่านผู้ชมชมมวยคู่นี้นั้นอย่ากระพริบตานะครับ เพราะว่าหมัดนั้นโอกาสที่จะโป้งหนึ่งสนิทไปเลยเนี่ยมีตลอดทุกวินาทีทีเดียว นี่ครับจิ้มซ้ายไปตรงๆแต่ซ้ายไว้ การตกไม่ได้ครับ ซ้ายทั้งคู่นั้นชิดปลายคางไว้เลยแนบใบหูไว้ สวิงด้วยขวานำไปก่อนเตะซ้ายไว้ ศรรามพยายามจะเจาะเข้าไป ทางด้านของอิทธิเดชนั้นถึงแม้ว่าถ้าจะพูดถึงศักดิ์ศรีนะครับก็ไม่ได้เกรงกลัวเลย เรียกว่าคลื่นลูกใหม่ก็ว่าได้เหมือนกันครับศรรามนั้นอาจจะโรยไปนิดนึงจากมวย เงินแสน มาทั้งเตะทั้งต่อย ศรรามต้องระมัดระวังครับ ต่อยกับมวยรุ่นน้องกำลังสดครับ ทางด้านของ อิทธิเดชนั้น อายุอานาม ยังสดใสกว่า 18 ปีกับ 21 ปีครับ อยากตามมาเตะซ้ายเตะตัดชกซ้าย หมดยกที่2
ศรรามนั้นก็อย่างที่ทราบกันว่าตามชั้นแล้วก็กระดูกมวยนั้นน่าจะเหนือกว่าครับแต่ว่าพอมาถึงนาทีนี้ไม่แน่นอนซะแล้วครับแม้ว่าเพดานจะสูงกว่าแต่ว่าเบียดกันมา2ยกนี่เห็นได้ชัดเจนว่าฝ่ายแดงครับ กระดูกกระเดี่ยวหรือว่าแรงปะทะของทางด้านอิทธิเดชนี้ ดีกว่าครับความสดดีกว่าแต่ว่าหมัดซ้ายของศรรามยังคลำเป้าไม่เจอนะครับถ้าโดนเมื่อไหร่ก็ได้ดูดีเชิญครับ
ติดตามชมยกที่3ต่อนะครับจับตาดูให้ดีนะครับ ทั้งคู่นั้นมีซ้าย เป็นอาวุธหลักทั้งเท้าทั้งหมัดครับ ศรรามเองก็ได้ชื่อว่าเป็นมวยที่ ผ่านกระดูกมวยมาอย่างโชคโชนมาเยอะ แต่อิทธิเดชนั้นถือเป็นเด็กที่สดขึ้นมาครับคลื่นลูกใหม่ จะบดบังเบียดคลื่นลูกเก่าได้หรือไม่ ยกนี้ยก3แรกเตะกันศรรามเตะซ้ายก็มาเตะซ้ายจะโอ้โหเจอหมัดซ้ายเข้าไปบ้าง ถึงจะไม่หนักหนาเท่านะครับแต่ถ้าเจอเข้าไปเรื่อยเคาะไปเรื่อยๆครับกล่อนได้เหมือนกันสวิงขวาไปอีกทีหนึ่ง นี่แหละครับ สัจธรรมของ โลกเราแล้วครับ คลื่นลูกใหม่นั้นก็ย่อมจะรุนแรงนะครับ สามารถจะเบียดบดบังลูกเก่าๆได้สบายๆ ไม่กลัวด้วยนะครับทางด้านของอิทธิเดช แต่ว่าอะไรก็ยังไม่แน่ครับ ของเก่าๆบางทีป่ากว่าจะ โอ้โหเจอดักตลอดเหมือนกันเข้าไม่ติดครับดูเลยครับ เจอทั้งเท้าทั้งหมัดเข้าไม่ติดครับทางด้านของศรราม แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับความเป็นมวย ที่มีชั่วโมงบินมากกว่ายังคงเดินเข้าหา มาเดินเข้าไปดูเท้าแบบนี้กระดอนออกมาเลยตามไปต่อยซ้าย ทางด้านของอิทธิเดชนั้นกาดไว้แน่นไม่ประมาทครับ ซ้ายได้โอ้ แต่ละหมัดของทางด้านศรรามนั้นกะ ว่าต่อยทีเดียวเช็คบินไปเลย เตะไว้ก่อนเตะให้เตี้ย หลอกให้หลงครับจะหลงไม่หลงเจอหมัดซ้ายยิงแล้วเฉียดไปครับไม่นิดเดียว มาศรรามเมื่อกี้นิด โอ้เจอตอนนี้เต็มๆครับไม่เฉียดแล้ว เมื่อสักครู่นี้เฉียดไปผวาเขานี่เจอเขาเต็มเลย แต่ยังหลับไม่ได้ครับยังหลับไม่ลง ศรรามถูกไปหลายหมัดยังไม่ลงครับแต่ว่าอิทธิเดชยังไม่ถูกนะครับ และยังไม่รู้ว่าจะทนของศรรามได้หรือเปล่า แต่ศรรามนั้นยังทนไหวครับเจอไปทั้งเท้าทั้งหมัด เอาเข้ามาทีบยันไว้อีก และนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3แข่งขันกันที่เวทีมวยสยามทุกวันเสาร์ครับ ยกเว้นเสาร์สัปดาห์หน้าครับ วันอาสาฬหบูชาพัก1วัน ป่ามาเตะตัดไว้ มาทางด้านของศรรามก็ไม่ละเลิกความพยายามเดินเข้าไป เรียกเป็นนักลงทุนที่ใจถึงครับเดินเข้าไปแลกด้วย หมดยกที่3
ศรรามแม้ว่าจะเดินนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปนี่รับแข้งของอิทธิเดชทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหมัดโดนเยอะทีเดียวครับอิทธิเดชนี่ออกอาวุธได้เฉียบคมแล้วก็หนักแน่นแต่ว่าศรรามยังเฉยอยู่ครับ มาดูยกนี้ถ้าเผื่อว่าแก้สถานการณ์ไม่ได้นี่ก็ลำบากแล้วครับเชิญครับ
ติดตามชมต่อเด็กไม่กลัวครับเด็กใหม่ไม่กลัวคนเก่า ศรรามก็เดินเข้าไป นี่ครับชกซ้ายเข้าไปได้บางแล้ว เริ่มแรกกันแล้วครับ ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะมาศรรามนั้นก็อย่างที่ว่าครับเป็นพเนินทีเดียว เอาไป ที่นี่ก็ชกซ้ายเต็มที่เหมือนกัน ตอนนี้เป็นการวัดน้ำหนักหมัดกันแล้วครับว่าใครจะหนักหน่วง แต่ศรรามนั้นยังชกไม่ถูกที่เด็ดต่อยเอาต่อยเอาเตะเอาต่อยเอา มาตามทั้งต่อยทั้งเตะ18 ปีครับอายุ ไม่กลัวเลยนักชกจากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ โอ้ที่เด็ดตัก ดักไปทุกรูปแบบเหมือนกันชกซ้าย เตะซ้ายไปอีก โยนเข่าแลกกันครับซ้ายต่อซ้าย ใครจะเร็วกว่ากัน นี่นะครับศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง 3ครับ ตอนนี้ทางด้านศรรามลุยแล้ว ตามก็ไปแลกมากันอีก ท่านผู้ชมต้องการจะชมมวยสนุกสนุกเปิดช่อง3ทุกวันเสาร์ครับมันอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมในเวทีร้องโอยโอยร้องกันใหญ่ มานั่งไม่ติดครับผู้ที่นั่งชมต้องลุกขึ้นยืนเชียร์เลย กรรมการสมยศแยกออกไป นี่คือความสะใจของศึกเจ้ามวยไทยครับ เข้าไปแลกกันต่อ ต่างคนต่างไม่ยอม เอาไปแต่ตัด หมัดยังไม่ได้ถนัดครับ โอ้เข้าไปเต็มๆเหมือนกัน เข้ามาแต่ตัดไว้ กำลังเดินเข้าไปใหม่ หัวหมัดเข้าไปที่ใบหน้าเจอแข้งซ้ายสวนเข้ามา ต่างคนต่างโดนครับว่าเต็มๆครับตอนนี้ศรรามชะงักไปเลยเจอหมัดชะงักไปเลยแต่เดินเข้าไปอีก พยายามที่จะเอาขวากันมายิงซ้ายยิงไม่ได้สักทีหนึ่งเป็นยังไงครับ เข้าไปเจอเข่าเจอเข่าเข้าไป มา จังหวะการออกอาวุธนั้นทางด้านเอเเร็วกว่า ยิงเข้าไปที่ใบหน้าเตะเข้าไป โอ้แกรับไปเต็มๆครับ เรียกว่าทั้งน้ำทั้งเนื้อครับไม่ยอมให้เล็ดลอดไปที่ไหนเลยเอาตรงนี้ศรรามเดินเข้าไปลุยบ้างเป็นทีศรรามบ้างครับ ยิงมันเข้าไปสากศอกอีกโอ้เจอศอกขวาเข้าไป เจอไปที่ใบหน้าโดนเข่าเข้าไป2-3 ที โอ้ตรงนี้ ทนทายาทีเดียวศรรามเตะเข้าไป มาหัก ตามเข้าไป ศรราม เป็นมนุษย์รถถังครับ กรรมการต้องโอ้
ท่านผู้ชมครับโอ้โหเหลือเกินครับคู่นี้นี่ซัดกันด้วยเนื้อล้วนๆนะครับแข่งกันสดๆทั้งหมัด แล้วก็ทางด้านอิทธิเดชนี่โดนเตะขาเข้าไปทำท่าจะกระโดดยองแยงยองแยงเหมือนกันแต่ว่าหัวใจแกสู้เหลือเกินครับ ออกมาออกแข้งวางเข้าไปที่ ลำตัวของทางด้านศรรามนี่ผิวขาวจั๊วนะครับขึ้นมายกที่หนึ่งตอนนี้แดงเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆแล้วครับทางด้านศรราม แดงแล้วไหม้ด้วยนะครับดูสิครับดูชายโครงยกให้ดูนิดหนึ่ง โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ครับท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากมายก็ว่ากันว่ายกนี้นะครับใครทำได้มากก็จะได้รับการชูมือแล้วครับ
มาจนถึงนาทีสุดท้ายครับ อย่างที่บอกครับศรรามนั้นมวยรุ่นพี่ครับ อย่าเพิ่งดูว่าจะต้องพ่ายแพ้เสมอไป ยกนี้เป็นยกตัดสินครับใครจะออก ใครจะคว้าธงศรรามพยายามเบิ้ลเข้าไป ที่เดชถีบยันไว้ ดูกันลำบากครับจะออกหัวออกก้อยนั้นยังไม่รู้แดงหรือน้ำเงิน ต้องดูการชกของยกสุดท้ายนี่แหละครับ ศรรามพยายามเบิ้ลข้างซ้าย เรี่ยวแรงหมดเมื่อไหร่เสร็จน้ำเงินครับเขาว่าอย่างนั้น แต่ว่าเรื่องของการฟิตซ้อมแล้วก็ขอเรียนให้ทราบเลยว่า นักมวยทุกคนที่แข่งขันศึกเจ้ามวยไทยนั้นฟิตมาอย่างเต็มที่ว่าโยนทั้งแข้งทั้งเข่าดักไว้ ต่างคนต่างให้เดินทั้งคู่ครับพี่เลี้ยงปกตินั้นยกสุดท้ายพี่เลี้ยงจะให้รักษาลูกมวยนี่ดูพี่เลี้ยงบอกเดินทั้งคู่ ต่างคนต่างเร่งให้เดินเข้าหากัน ลำตัวของทางด้านของศรรามก็แดงไปหมด ทางน้ำเงินก็บอกให้เดินเข้าไปแดงบอกเดินเข้าไปต่างคนต่างเดิน มันก็สนุกสิครับ และนี่คือศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดสดโดยไทยทีวีสีช่อง 3 ทุกวันเสาร์ครับ ยกเว้นวันเสาร์หน้าครับ วางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายไปอีก ป่าดูลำบากครับตอนนี้พี่เลี้ยงยุทั้งคู่เลยยุให้เข้าหากัน ศรราม เตะได้สวยๆ เตะด้วยแข้งซ้ายไปอีก ถ้าอ่อนลำบากครับที่เดียวถ้าอ่อนไปลำบาก โอ้ยกนี้ศรรามเตะได้สุดเอาเจอแข้งขวาไปเต็มเลย ตีเข่าก็อีกมาดูลำบากจริงๆ มีกลองรัวจังหวะปลายยกท้ายดูลำบากครับ ต่างคนต่างมาเล่นกัน นี่แหละครับเจอไปอีกนี่เจอไปอีกเจอกันอีก อย่างผมได้ทราบแล้ว ดูลำบากที่สุด เมื่อกี้นี่ทางน้ำเงินหัวเราะคราวนี้แดงหัวเราะ เดี๋ยวก็จะรู้ครับว่าใครไปหัวเราะหัวเราะที่หลังดังกว่าครับก็ว่าอย่างนั้น ตอนนี้ตามกันมาโอ้ตามลำตัวกล้องแต่ผมเห็นภาพนะครับ ผิวขาวนี่แดงไปหมด ผิวคล้ำๆก็เกลี้ยงไปเลย อีก10 วินาทีสุดท้ายครับชิงจังหวะ เตะเข้าไป พี่เลี้ยงก็ยุให้เดินเข้าไปทั้งคู่แล้วครับยุเข้าไป ป่าไม่แน่ใจพี่เลี้ยงไม่แน่ใจเหมือนกัน ทุกทีเนี่ยปลายยกเราให้รักษาลูกมวยตอนนี้เดินเข้าไปเลย ใครจะเป็นฝ่ายปิด คะแนนสุดท้าย
หมดยกสุดท้าย
นี่แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ศึกเจ้ามวยไทยครับ เราจะ กรรมการสมยศวงศ์เดช ตอนนี้แน่ๆว่าคงจะมีรางวัลดุเดือดครับ ผู้ชนะ ฝ่ายแดงครับฝ่ายแดง แล้วก็จะมีรางวัลดุเดือดครับ คุณมนพหอประเสริฐกิจครับ ในสนามเวทีมวยสยามจะมอบเงินสดให้คนละ 10,000 บาท สะใจท่านผู้ชมครับ นี่คือศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดสดโดยช่อง 3 ครับ
ยังไงก็ตามครับใครจะแพ้ใครจะชนะคู่นี้ต้องให้ครับเพราะว่าโอ้ผมดูขอบเวทีนี่เจ็บแทนครับออกอาวุธได้กันเนื้อทั้งคู่ครับสมศักดิ์ศรีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมาเจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG